มาสุ้มค่พี่ดาวพันเ์ยาไลด์รัฐารในวันที่สาวสองนถดถดแปดปีคลิสองเหงสาวห่าค่ะเมื่อได้เท่าขาเมากระดองเอาไลน์ซึกว่าดีเตรียมจอยเทียมเอสพโกเขียวันให้ฮุมบา,าเทรีและ, M กกะเอ็มแอกกันลองได้เป็นข่าวมาวันสองวันย้อนซึกว่าเขาเปืนเผา ออกมาเตะเลียงว่าไล่ห้องจุงเหมียกองไตยเหมือนนังบัานให้เหมือนนังซึกเฉลี่แลกโอกังมาทบตีเงางง้นปางสังลองตางนั่นอาวาได้เป็นการเงินอาวาได้เป็นหมากองจินยามเจอในตีมิดองกึดลืมอํอาจ้อยเทียมเยาวนาสังว่าจ้มลายเพา ต่อสูตด,สดิโดสานคขาลัตจียาระดบด็ขัดแหยงฮังกุยเขาเดมอยู่ด้านหลังเสะแปันแหยงเย้าห้องกว่าอุตตีบางซางกว่าซาลางนี้นั่นก็เป็นจึ่ไหนการอันได้ีเอามาทัดสังไว้ปะเขาขัดด้วยการมืองกว้างไก่ตีอ่ำจอยเทียงเงินแลมากกองจินยามเย้า ปองว่าเมืองตั้งในเจ้าเขาจ่อยเทียมอ,อยู่ค่ะเนี่เอ้ออะ้เป็นความก็ไม่ได้ตีมจ้อยอ่นะเมืองตั้งในบอกว่าจอ่ยอยูสองเม็ดจ้อยกูกลางห้าเฉลี่ยห้าผ,ผีห้าเจอในเมือ่อไหร่เขาคขาก็สัมพันอยู่ว่าใส่โคซิกได้โคเขียววันให้สีไม่อยูแล้วมือขึ้นลายค่ะ Hồn bọn xa niên thùng yên mừng lăng Giờ có Phải lông, Bọt này Khoan mạng hỏng tay sư Mưu đến hỏng để ăn quân Ai mẹ này cô nằm nằm buôn Sáng và ảm dòi thêm Còn cả mọi mưu dân thì cố gắng Chỉ này thì cô khiếu văn hay nhau ba ข้องเอาเขามือปอกวีนบางช่างจริงได้เพราันอ,อยู่ละลาก็มันเป็นเราหลีบุญดาเัาหาปีนเอเตรียมไล่พิมพหม้อกันอีดีเซนไาเนี่ยคันเป็นเราหลีปอมมาด้วยเนี่ยเฮาตีอ่ำจอยเย้าอันวันนั้นปอมมันยามจอยมาอยู่เมื่อนั่เอาปากเศ้าฮ่าเป็ด่ยนไปเป็ีนสองฮ่าเฮียงหู้เห็งมัน เสีเลเวียดยังจอยคู่เขียวหลุดตึกอาเซียนของเสี่ยวขึ้นทีนเหมือนดำลังสีโป่หว่าน้ำตูห้าปอดหอมในสักเสร็จแล้วทานเตียงเลงขันบ่าจะอยู่ที่มีอยู่ที่ราะว่าก้อมสื้อได้คู่เขียววันให้แหล่อาเซียนไปหนักกันเตะเตียมมีหล่อมจุดโดแหล่เครื่องน้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ยื้อใส่กันเผายังเหมอกกันนด้ ยอนในถุงในทองสุดใดมีสังเหนือเขาก็หุเขาขอว่าว่ามาลานว่าเตรียมปันแหงเนี่ยเตรมจอยแถมโกงกาเตรมจอยแถมสิร้อยแหล่จุมบานให้ครูเขียวอันเป็นลูกจุ่มตาบองจู่ปอดออกอลิกพืนเผาคว่างมาอุตีเวีงปากซางให้หูรองตาลอยๆางไรห้อมจอยสุ่มกัมแถมซู่ เจอในนี่มันก็เปลี่ยนเอาไว้อันนึงปีหน้าแล้วไป้ที่ผู้จัดรายการทภาษาหันว่าจะมีอะไรเอาจามึงนาการเล็นังนก็มึงขิดมีเงี้ยนแหล่หลับมาสีจืดสีรองว่าจู่แม่กองซีเจ๋อไหนกะลีจู่แม่กองไต้กะลีจู่แม่กองขี่กูกังกะลี ย้อนว่าเป็นหูเป่าแด่เป็นกุหลงอันมีตัศสสบอันใหญ่สีเเป่นในมมเมืองใดมีเฮียงโกนเฮียงขึงเฮียงเงินอันดีสี่เป็นพอว่าสูงกึศลึกกึดยึดตีใไหนเอาไว้อามจ้อยแทีเขาซื้อนั่นลองได้ฟังติ๊กมันดีเย็นกว่าในเมียนมาเลยปอดหองซื้อนั่นเข้าอยู่เมียนมาปออยู่ที่อนี้พี่้อ่า่าเขาแด้ เขาตื้นตีเขอเห่อซึอมันอวนปังอยู่ในใจลึกๆลับๆอะไรได้หานทิน้งนะเวก้าอ่ำพ้องหรืออะไรขี่เมืองลงใจมาหมีมาฮาก็อ,กอ,อยู่น,นี้จเปลี่ยนิ้นบางคำบางสร้างจริงได้หลอบคงติดเมืองขี่ก็ไม่ได้นำปืงเฮือสือปืงป่า ปลาพึ่งน้ำน้ำพึ่งปลามันจะได้สู่ใจหากันพึ่งอิงกันเจีงหลังสิ้กว่าเลยขี่นาเจีงถี่ก็กะนเลยเห็ดกว่าเจีงนลังเนี่ยอันนี้นก็เป็นเงาลายอันหนึ่งลองขี่จังหนิมมาที่ปีน้องบ้าสิได้จังไรห้งองเอาจุ่มมาให้จุ่มเจะไดและจุ่มพึ่งดาสิง กูกล่างเขาบอกตีบางสางลองมากองในเขาเดิมจอจนะ่ะการเงินเขาเดิมใจเย้าอันนั้น UWSM นั่นก็ว่าเขาปืนเผามากำลงสิบปีนอนังลายอันนั้นกองไลยตัดปองจู่ปลดของื้อได้มันตีปีนกว่าเจางนี้ให้ก็คู่กันเอาไว้ได้ปักตาด้วย ปองอะไรเปลี่ยนถึงไหนกว่าเต้ควยสิกมันหมดปองว่าสิกมันนี่ควยขึ้นหมนดอีกควยจุมนูุพขึ้นกับควยแปนน้ดกันเพราะว่านำออกมานำหน้าจางแหงจงแบ่งเถอะตะก,การรวมต้านตะก,การเที่ยงวุ่นเจ้าจาังอึบซ้อมเปิืงการสภาวะมืองโครงการในีมันเปลี่ยนไปจริงไหน ปีนอ๊อกปปนี้นบายก็ไรอยู่ดีเสียนปลายเหลจังมึอยายแต่หันว่าวันวัได้เตรียมในด้านการซิกเลในด,ด้านการเมืองนั้นมันเรียกลายกว่าเยองเหมือนเก่าเยงแต่ให้ป้องจู้ปอหอมมีเอยนมีแหงสีเร่หลอดติ๊ตับดอดซิกบันให้ออกเปี้ยออกมานกว่าเมื่อน,นั้นปานปังติ๊กหนึ่งสูงสองเจ็ดปอดหองนั่นยากเย่ยม ตลอดนั่อันโตมาเลี้ยงมาเจอในลูกตีเหล่ามาล่ะเนี่ยยิ่งยังว่าลูกตีปางสร้างมาผมไม่อะไรนะเฮ็ดฮีก็ลูกตีปางสร้างมาพออ่ำลูกตีปางสร้างมาเนีย่ยปางสร้างตีอ่ำห้องจุ่มบอนให้เล่สิร้อยผมปะก,กูกัรมว่าตีปางสร้างว่า เงินเครื่องมือมากรยืนยันเฮาเตรียมจอยเทียมยาวบองว่าการป่วนมานั้นยอมเข้าว่าจอยเทียมอยู่มีอยู่ตีไปเนี่เพราะว่าไม่จอยเทียมไม่เสียหังกันตั้งนานเสียปังตึกปอดของเสียแน่เนี่ยวีด้าชาวคือเมืองสุดหล่อวันกันบุนด้วยเอาไว้ว่าสำว่าเดี๋ยวออกมาอุกความคนในนี่แหละเออเนี่ย อาหารเดี่ยงกินได้ป่ะอ,อ๋อการ์กุลมาไดท่าสวยก็ได้ก็ไปได้เขาแนะนงกินกะลีเงินกะลีหมากองซินยำกะลีสูสามสู่มแม่เด่นจ่อยเทียมยาะละเขาอ่ำไข่จ่อยเทียมสูดได็ไมใจหนังเขายอดเปื่อว่าขีก็บีบก็ามาแห้เงเออเนี่ยมันไขารักจึงนั่นกอจังเป็ดไรเข่าหลุมมอป่องใจเนือ้อบี้องว่าเหมือนกันเพราะเขาย่าบีบจนพออยู่เน,นื้อจ้ะเพราะย่าบีบกะารย้อม อาจจะว่า,าว่าก็ยพี่น้องเขาด้ยพอเด็กลืงจุ่มอยู่อเมรินดนนินในเมือม่อ,อเ,อเออททมื่ออาเซียนเขาได้ปอไทยมีอย่าเฮ็ดอันนั้นอย่าเฮ็ดอันนั้นเนี่ยการยอมหมดอ่ะไม่ยอมเลยยอดทางเลยไทยก็หูหลอดอาเซียนอาเซียนเขาอยู่ดีแล้วการสิทธิ์เขาฮะนา่าเคิมเขาอะอยู่ดีแล้วเนี่ยไทยก็เงาลายอยู่นี่จะเป็นอัมด้เรียนว่าอัได้เรียนใตมาหูใจเดียวกันกยเขาก็ พี่น้องว่าก็ลูกเขาก็เฮียนมึงขี่ป้ายบางมีบางเมียวก็อยู่มึงขี่เพื่อนก็ลงบางก็ก็อยู่มึงขี่คัดขี่ได้ไม่เป็ไรกับพี่ว่าเนี่ยกลุ่มนี้ในเบอระสะ์สั่งว่าัดนำสีหลักโคลสโคนนั่นเลยตีเฮีเ้ยดาเฮี้ยด่านไม่ได้ไปที่ไหนเอาไว้ปีน้องอันไหนก่อนไหนอยู่ที่ทหันถึงสุดดูได้หันว่าเนีย่ย เขมึงหลงหนิบแน่นแลพี่น้องว่าจังห้องคุกเขียวจังห้องซึกร้อยและจังห้อง MNBA ผูกัเขาเข้ากว่าทบติปังางสร้างว่ามาก้องเต็มสุเงินเตียมจ่อยข้าวลำทางกินอันนี้ที่เอาภายทางกลานึ่ี่ว่ารัว่าเาอใจดาพาลอกงเมียนมาเาเนี่ย เดียวกันเลยใน,นเมืองโฮมตูมิเมียนมาปัดปืนอันนั้นแต่ได้มีอาณาจะได้อุปป้งปึงข้องงำนั่นมันก็ปีนม่านปุ้ยกาพ่นป,ป้าพีรว,ว่าเขาเห็ดปางปอยงำเย็นขอบขอบสาวสี่ปีเดียมาที่นีเขาก็เนื้พาห้างซึกเครื่องไม้เครื่องมือคือหม,มินที่น,นั้นที่ไหนเขาปีนะประเบิดอันนี้จะเขาเลยผัดปีดแล้วเขาเลยยื่นมาอะไเขาก็อกว่า เพืการได้ดนการซึกในด้าการมุ่งเปนเลียนกันได้นี่ยว่าก็ต้แต่หันว่ามันในเฮียงเหยี่พ้นดีมันนาแต่หนือยักันมันก็าทำตัวว่าเหมนกันนะปล่อยมันเฮียงเหยืพ้นดีมันนาแน่วันตั้งหลาได้ปิดเป็นกล้องเปล่ยนเขียนเป็นน้ำเตียงห้าเนี่มันก็วุ่นว่าก็วุ่นเหมือนกันกลับในเมือตั้งในแต่ใปันเฮียงปองจู่ปะหองปังตึกหนึ่งสองเจ็สี่ได้ดิบล้ำรวยผิวมวยกัดหลังซึ้งมันแล้วออกเปี๊ยอีกวมางไราย จอมเงาลายนําขึ้นป่าก็ขึ้นป้อมหมอที่ดังไลปา่าจะว่าน้าขึ้นนําน้องแหละพาป่ายานากนญื์น้าขึ้นให้รีบตัดปลูกผักให้รีบขายป้อนน้ำขึ้นได้หรือฮบตักผุผักก็หรือฮบขายเปินมองเะไรมันจึ่งไหนีินองไหลป้อมมาด้วยเนี่ย อันพี่้องว่ามาหลาดมันก็พี่ลองอยู่วิ่งดีส่วนดูนะอัานดูด้วยเทียมมากองทินยามพออ่ะเมื่อนันกูกังตีอยู่เขาก็เม่อยู่ขึ้นเราไก่แฮํำหนังรักมึงใจก็เพราะว่าจมยใอ่นี่ก็มันดียินกว่าสมหรับใช้อยู่ในก็มันชําทูเฮียงขึ้นคือมินโดนเข้ามาเนี่ยเรื่องสุดมากค่ะก็อยู่ว่ามันขามแล้วทุยา ปอดใจแถวมาปอดเฉลี่เขาลูกเหนื้อยมาเขาก็ปอกมืออยู่เหนื้อยขึ้นเห็นขาย่<ม>อเงาลายอะไรมาเดีกเดียนมาเหมือนแบบมีน้องว่า้วนหรือก็จางเปนไรกุยกะอันใครดุยอนถึงคูอง่อลงเป้าอยู่เชิงน,นั่นก็ตาปังลอ,อนมาใส่เสื้อผ้าคู่เขียวใส่อ,อยู่ดังปังลงไล่ข้ามืองกึงทุง่งเยืนเมืองลางุนปอนสันเนน บางกวยเจได้เมื่อเราได้ถอดซื้อข้อเขียวออกมันสะข้อเขียวเน่ยมันไค่ใส่ไข่นุ่มมันทางดีมาหูก็ามาหูลอยสามหุ่ยเข้าขาเข้มไงเวลาซื้อพ้าเข้าก็เข้มไงเราเาเลยมือคืนยาวเนี่ยปั้นคู่เขียวอยู่ทัางกุยจิเนี่อันใจ้อนก่างอันใจเงินยาวก็ก้นก็อยญปจ้จอยเนี่ปนลองนี้ที่เดียวว่ะปีนรองเข้าขากุยกะ ไล้ดิกลุนเผาได้เขาหรับป้าว่าเหลถอนฮห้งกวน้นผู้เขียนบ้านปีที่แล้วไหว้อขามาดูงเงาลายบันนจ้เช่นใดเขาได้เพ้อเสือสุ้มถอยข่าห้ลงมาซ้ำเติมเสริหมอาใจถึงคำหนึ่งว่าว่า ตัดขาดเปลียลองสวยียมมากองที่ยามเด็กเขาำลำังกินโคมบาการเงินกูลองลองอป้งอเปลี่นยไได้สูงอยู่ด้กีแกนาซิกก้สูงผู้ปันเฮียงอยู่ด้านหลังก็สมบัติปันเฮียงตัดขาดไป,ไดปแล้วเปลี่ยนยังมาเมื่อไหร่ที่คูเขียวปาิเมอร์สูงจะได้เข้าคาเด,ด้ สาว่ามีัังขัดจเสดอีกไดยืดไดอยู่เรไนปนก็เตรมป่วยพาวางเปี่ยนตัางตล็อกเก็ดหล,ลัหล,ล,หล,ล,หล,ลุดกองชักงหลัวลหลเพียงหมากล้มเจอหงกาติยดไดนะวยืดไดก็ไม่ใย่ใต่างต่อข้อเขียวไี้ไดฟังที่ได้สตทีิที่ว่เข้าหนังกันพิวกันได้ปืนยี่ทุ่ม่วยไม่ได้ไปจึงนั้นมา อันนี้เงาลายมันอย็กลายกว่ามากาเนึงงวากาซึกามาลองนิบเงี้เจอได้นี่ยมันมีเอาไว้ย้อนเกียวนึ่งนี้พี่ดอฮอกาอีกหนึ่งว่าวายเสยจอมจีนอเมริกันในยอร์ชัมเนี่ยพบกันดีลาสกาเมืองอเมริกัน,น, ump, กน Alaska. มิอมรอกุโ้ก็จะเรียกว่าอกันนี้ลาดกันนี้แหละมีลองในใจพองพอตัวเงาลายได้แหละเป,ป็นลองนี้ ก่อนหน้านี้ราสเซียนั้นต่อรองมีกันเลการคก็ามันมิมีเหินมิแหงหมวกกันนะันเอาไมา่ได้เป็นขีลัสเซียเปิ้นจะมาด้วยนาเสด็จปังติดท่องแทบเหมือนหลอนผิดกันในเะมืองเข้ากันได้ไปเปิ้นด้วยยุทธศาสตร์ในด้ากนการมืองกว้างไกลเปิ้นขันไปดังนั้นเทียงหลายปีหลายเลยเี้ยงกลุ่มนี้เข้าข่าดียิ่งใหญ่ขึ้นมาที่หนึี่ด้วยกันทีกัน,นเขียก็ฮูนะ้ เขาก็เดหานว่าเออ้าลนเดฉันเคอวันมึงหนิมเาเอาแต่ใกาขายเงินตองในค้นเยอะนีเจ้าเดียนดินจ่ายบ้านจื้อในเอาไว้หรือลไรวันอัจริยะตะปโฎปืนพ่องงาบ้ันมึงกว่ากานันกุยหนังจุ้มแบบกองสิเถื่นจะได้เดมีเอ็นเฮียงเฮียงติตุกขีก็หาลมึงสิเลยรดมาดีกว่าว่าอย่ามีอจอะไรมันสุกสักหลายหลายเล ขีไเปินเอาใาคือเรียกลอกะอะจกกะได้เป็นเยอะดีๆหอเพราะวันรูใจกินเปินดีใจกาเปินก็คือเปินเป็นเยอะเอาเพียนลิ้น,น,นเ,เปินเป็นเยอะเมื่อเขาอะไรมันเปลี่ยนหมักเลี้เหมือนเปินโตไก่เหมือนมาฮอดกนันนด้เปินเปินใจดีเลยลองตั้งที่ไหนก็ปนกว่าเพราะเอาหันไปไหนยินที่ไหนอะไรตมันเลียกลายแค่กูก็เลยหัน่าอาเลยกลายม,ามา่นมกน้ครับว่า

เงาไลา่จุงลุกขึ้นยืมมันดีฮะเงาไล่มันดีฮะปีนหน่อเงาไล่หวานกันวนด้วย,ยวกูก็เลยเตียบตัดทัดลาทัดอ,อุก,กัมเรียว,ว่าอ๋อเขาดังมานะเบรในเตะเจ้าคือเด็ดตีเลยกว่าคำคือตีเลยกว่าอยู่ในยุ่งเที่ยงเว่าไหนสุดตีว่าเจ้าคือก็ลือสีกว่าคำคือคำยอมเจ้ามีทางลา จองมันจะผาหางอุบป um ึงพ้องำเพียยอาจจะอยากออกคำตัางวันต่งเมืองหรือเนี่ยมันก็อดีพ้นจริงเลยเวก้าผมจะให้เฮียงใจเฉลี่ยกูการลดสิในดโคเขียวเขาขาใจตุกสำวว่าว่าพององอูเยอะกว่าผมจ้อยเที่ยวผปันเฮียงเที่ยวผู้จิกรองไโคเขียวดังลอยลอยดังกูกาเนยยังหาไล่กองไก่กระเิขิงด้อาจุอย่านี่ มันก็ยังมีก็ไมเถี้ยนีลคุณกรอย่าไปยืป่อเพยมมันนะจะได้เข้าหากันลายหมู่หลายจุดจีได้อาไว้อ่าจังว่าเงา,ลา,งเางลายเปลี่ลยนมาจีนได้สิบร้อยเรดปูกันสิบร้อยเลดคางจีนได้เขาก็จกับปการขึ้นเอาไว้เยอะทลังหลักโตน้า,านได้โตมาตีดับสิเขาม่ยอมโตน้ตนำบกว่าหละ่ะกกองมาเงินกูจีกูหลอก สุดดี่ว่าเดี๋ยวจะให้เงา帮忙างะเขาจะเอเดียร์ฮาล่มันหลังฮอเขาเรืองอยู่รลดอยู amazing, es, ่เลร้อยโคเขียวหรือทีก่อนขึ้นนะโคเขียวโคกลางหรือก่อนขึ้นนะร้อยคางขีวก็หรือทีก่อนขึ้นนะหลวงโมเขาออกกันหลวงโมอยกันนะปีอหงจมมากนะในปองตุเจตชุมในว่าเป็นปีอยงจมมากู้เนี่ยเขาเล่าอะแต่เลี้ ข้องให้จอยฮัาผู้ยหาขี่เมืองลงม,มีพระโกว่ากันอันนี้เงอรายการสืกาเมืองมันเป็นจึงไหนปีดาวจ้าคือเมืองสนน้อยเหลียบลายจามถุนปิีนกว่าที่แนวไว้ไปดีสุนดูได้ลีไม่จะต้องจุงมยิบกองกลางอันต่อสู่ซิกมากเรียบตีเลยถอยเลยถอนเหลียบตีเลยคนหลังกันขึ้นย่อก่อมีคนอยู่ด้านหลังเสดจ,จอยเแียมปันแห้งไม่ สิหลายองค์ที่พื้นดินเขาซิมไหลเจืนนั่นเพราะว่าซิกมันเขาเทคโนโลยีกองกันเครื่องไม้เครื่องมือเจรดีแหล่กู้เจือกุลองดีมานั่นตาเขาได้ตึกเลยหนึ่งหมู่บ้านตาเขาได้ตึกเลยหนึ่งดับตาเขาได้ยืดเลยขึ้นหลายหลายทีวีมันหยาบเละขันเจอเอาไว้ยามดองใน,นปีหน้าต่างไงก็รีไม่ใจอยู่ ในบนกองไม่ใช่หนี้นะป้าเลยห้าปีน้องอ่ำหมออุบกันเลอป้าเลยห้าปีน้องมีมาหน้าัวเจรเพียนสูงสิได้ใครปีกเก่าตีนอนเก่าตีนอนมา,าปีนี้เก่าปีนี้มาฮัากเอาคือเก่าคือมาป้าเลยห้าปีน้องวุ่นเกียบหมอการหน้าได้จังยามันเพีวขึ้นหมดเลยเนี่ยปันตั้งดาได้กุเรกกานาเล็กกุเรกกาาใจเล็กกุเรแหงใจอีดเรฉยนป้าเรวุน่นทำไปตังนะอันนี้ก็เนื้อหูข้อสิวา่าห้อง บารให้สิร้อยแหล่ผูกันกว่าอุตีเวียนปางสร้างจึงได้บารายโขตัดขาดเปียดลองจอยเถียมบาได้เป็นเงินทองแหลป่ปางมืงงงอซิยากระไรอำจอยเทียมเย้าปองว่าเงาไานะงรนาซิกบาาของในเรีงหลายกว่าแก่เพราะมนนีก็อยู่ด้านหลังก็จุนลุกขึ้นมาในก็มันมีเฮียงเย้วก็ะไรถอยอันนี้ได้เข้าด้นหันไปทางนาว่าปีน,นี้แหละ การทัศน์การมึงเนี่ยนี่ฝากแชร์เป็นพี่ร้อยกันมึอสุข